โอกาสนี้มนันาดาท่านพุทธบริสัทธทั้งหลายได้พากันสมาทานพระรัตน,นตรยนยัยแล้วตอนนี้ไปก็จยขอแนะนำในาการปฏิบัติในด้านพุทธานุสติกรรมฐานมันเป็นกรรมฐานคู่ปรับหรือเป็นอตกรรมฐานสนับสนุนศรัทธาจริต ความจริงพุทธานุสติกรรมฐานนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็เคยแนะนำให้ปฏิบัติจนอยู่เป็นปกติที่แนะนำมาว่าเวาล้ายใจเข้านึกว,ว,ว่าพุทธเวล้ายใจออกึกว่าโทคำว่าพุทโธเป็นพุทธานุสติกรมมฐานห้ายใจเข้าใ,ใจออกเป็นนาปานุสติกรมมฐานเนื้อส่วนใหญ่ ข้อมรรดาครูบายจานทั้งหลายที่แนะนําในาการปฏิบัติกจ็จะใช้คํว่าปสติกรรมฐานเนืนยยน้อส่วนใหญ่ข้อมรรดาครูบายจานทั้งหลายที่แนะนําในาการปฏิบัติกจ็จะใช้คาว่าพุทโธเป็นปกติทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพุทธ,ธ,ธานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานที่มีความสมําคัญอย่างยิ่ง ที่จะนำให้บรรดาท่นพุทธบริษัทชายหญิงเข้าถึงสวรรค์รมนโลกนิพพานได้โดยง่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเห็นว่าอย่างมัตตคุณลีเทพบุตรไม่เคยบำเพ็ญกุศลมาในการก่อนไม่ได้การให้ทานก็ไม่มีรักษาสิ่สิงห์ก็ไม่มี จะยกมือไหว้พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ทั้งหลายที่ผ่าดหน้าบ้างสักครั้งหนึ่งก็ไม่มี <c oughs> แต่ว่าเวลาจะตายนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระจินาสีเพียงแค่ชั่วระยะเวลานิดเดียวเขาก็ไปสู่สวรรค์ชช่นเทวลโลกัสนาวดิงสตว์วโลกนี่เป็นอันวามนานพระพุทธานุสติกรรมฐานมีกำลังมากแล้วก็มีท่านหนึ่งเช่นสุปฏิทิตาเทพบ,บทุตร คนนี้สร้างกรรมชั่วตลอดการของชีวิตเป็นชื่อว่าสิล้าบรยการทำลายหมดทุกขอ้อและไม่เคยไม่ได้มีความเมตตาการณีใดๆแต่ว่าพอเวลาจะตายนึกถึงความดีขององค์สมเด็จประจอมปลายชั่วขณะเดียวตายก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวเดินสเิวโลกขั้นไปพบพระพุทธเจ้าบ,บนสวรรค์ ฟังพระพุทธเจา้าแสดงพระธรรมเทศนาอุนิตวิชัยสูตรจบเธอก็เป็นประสูดาบันนี่สนแสดงเห็นว่าอำนาจพุทธานุสติกรมฐานี่มีกำลังใหญ่วันนี้ก็จะได้พูดถึงพุทธานุสติกรมฐานว่าการเจริญพุทธานุสติกรมฐานนี่มีอยสองแนวด้วยกันแนวที่หนึ่งที่บรรดาคูบาอาจารย์หลายแนะนำกันมา ก็คือให้ใช้คำาวนาว่าพุโทโธเป็นพื้นเพราะคำว่าพุโทโธเป็นภานาความดีของพระพุทธเจ้าและเป็นถ้อยคำสั้นๆไม่ลำบากกับการภาวนาเป็นเนื้อโยบายที่สามารถจะคุมกำลังใจได้ดีโดยใช้ควบคู่กับอานาปานุสติกรรมฐา,านในเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธใ,ใจออกนึกว่าโทสองคำเพียงเท่านี้ ไม่เหนื่อยไม่ลำบากในการภาวนาและวิธีภาวนาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการพิจารณาเพื่อจิตทรงคำว่าพุโธเขาไว้เพื่อยึดพน,นามความดีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนปะ็สาระให้มีอาการเคยชินการภาวนาคำว่าพุโธนี้มีคุณประโยชน์สูงสุดถึงฟรมมโลก หมายความว่าถ้าเราได้ไประโยชน์สูงสุดจริงๆร,งรงนี่กลาลังสูงจริงจริง,รงที่เราภาวนาแบบนี้เราก็เป็นพรหมได้ถ้าเป็นพรหมได้เรื่องจะเป็นมนุษย์ที่ดีเป็นเทวดานั้นเป็นเรื่องไม่สําคัญเพราะตา่ำกว่าพรหมนี่เป็นวิธีอ,อันหนึ่งที่แนะนําให้การปฏิบัติอันนี้มีวิธีหนึ่งที่จะปฏิบัติผู้ทานุสติกรรมฐาน นั่นก็คือพยายามทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิโดยกำหนดรูดล้ลมห้ใจเข้าใหใจออกและใช้ธรรมภาวนาว่าพุทโธหายใจเข้านึกว่าพุทธใ,ใจออกนึกว่าโททรงอารมณ์จิตให้สบายจิตทรงสมาธิเว้นจากนิวรณ์อ้าประการได้เมืมีอารมณ์จิตโปองใสไม่ย่องไม่พ้องแวกอารมณ์อารมณ์ั้าประการไม่ยุ่งกับจิตอื่น เป็นอนุวจจิตของเราทรงสมาธิมีกําลังพอใช้ได้ถ้าถึงชาสีได้ก็ยิ่งดีถ้าไม่ถึงชาสีก็ไม่เป็นไรเพราะจิตสบายใช้ได้นี่ก็กลับมาขยาับขยายจนใช้อารมณ์เป็นแนวที่สองแล้วก็มาไข่คนทีพระมหากรุณาธิคุณพระอง์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าว่าพระพุทธเจา้าที่เขากล่าวว่าันดีเนี่ยมันดีตรงไหน หาดีคำว่าพทธเจ้าความดีพระเจ้าก็มีอยู่ว่ามีพระมหาคาคุณาที่คุรกัะพวงสัตว์ทรงแนะนำสิ่งที่ควรละสิ่งที่ไม่ดีให้ละทิ้งไปให้ปฏิบัติจนให้สอนให้เราปฏิบัติในความดีทรงแนะนำทำจิตแท้ของใสอาศัยพระมหาคุณนานที่คุณที่พระองค์เป็นพระอรหันแล้ว <c oughs> อารมณ์จิตหมดจะกิเลสเป็นสมุทเทตระหัน ถ้าไม่ห่วงใยพวกเราโรงก็มีความสุขแต่ว่าที่โรองจะต้องเทศเจเพระแทงเสศเดชแสดงวัรรมเทศนาตรวจเวนนยสัสัแในสมัยนั้นก็มีความลําบากยวดยานพาณะก็หายากไปไหนก็ต้องเดินไปแต่องสมเดจพระจอมไตรบรมศาสันดาก็ไม่ย่อท้อไปสอนไม่มีค่าจ้างรางวัล อาหารที่จะบริโภคเข้าไปรือจะฉันเข้าไปก็ไม่แน่นักวาจะมีของดีของที่ชอบใจหรือไม่ชอบใจพระองค์ไม่มีความหวังในลาบสการะใดๆทนความลาบากสอนพวกเราเราพุทธบริษัท <c oughs> อันนี้เป็นพระมหาคนนาดีคนที่เราลืมเสีไม่ได้เพราะว่าพระธรรมคาสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระจอมไตรยทรงสอนอย่านดับแรกสอนให้เรารู้จักการให้ทาน เป็นการทำลายอารมณ์ความชั่วของจิตคือความโลภความโลภเป็นสภาวะทำจิตให้เราร้อนการให้ทานมีจิตประกอบไปด้วยเมตตามีความเยื่ยกเจ็งของจิตเมื่อเรามีชีวิตอยู่เราก็มีความสุขทานนางสัก,กโสทานนางยังกล่าวว่าทานเป็นปัจจัยให้ไปสู่สวรรค์ นี่การให้ทานมีชิ้นมามีชีวิตอยู่เรามีเพื่อนมากเพราะคนที่รับทานย่อมเป็นที่รัก,กับบคุณผู้ให้ทานเพราะว่าถือว่าเป็นผู้มีคุณงามความดีทรงเคราะเขานี่ในเมื่อเรามีเพื่อนมากเราก็มีความสุขเรามีคนรักมากเราก็มีความสุขที่ความสุขในปัจจุบันแต่ผลของทานนี้ก็ยังเป็นปัจจัยตายและให้เกิดบนสวรรค์นี่เป็นความสุขใหญ่ โรการที่สององค์สมเด็จพระจอมไตรแนะนำให้ตัดโทสะพยาบาทคือความไฟร้ายที่มันเผาจิตให้เราร้อนโดยอำนาจการให้เราทรงพรมีหารสีรษคือทำจิตให้เป็นสุขเดยอำนาจของความรักในเพื่อนมนุษย์สัตว์สงสารในเพื่อนมนุษย์สัตว์ไม่ฉลาเสิยาในเพื่อนมนุษย์สัตว์ไม่ให้คนอื่นได้ดีพอยินดีด้วย แล้วก็าจก็เพียงซ้าไปเราก็ไม่ซ้ำเติมให้แล้วความเดือดร้อนแต่จริยาแบบนี้เป็นจริยาของความดีสร้างอารมณ์จิตทะเยอเยินเราเป็นคนไม่มีโทสะไม่มีความโกรธไม่ประกาศตนเป็นศัตรูกับบคนใดอารมณ์จิตใจก็เป็นสุขนี่ความเป็นสุขแต่ฐานะที่ทรงม,มีหางสี่เราจะมีความสมบายไม่เดือดร้อนไม่หวั่นไหว มีความสุขกายสุขใจอยู่เป็นปกติในสมัยที่เป็นมนุษย์ถ้าตายไปแล้วอาศัยการทรงบริหารเมื่อพมีหารสี่เป็นปกติเราก็เกิดเป็นพรหมพรหมวิหารแปลว่าที่อยู่ของพรมบุคคลใดที่จะเป็นพรหมได้ก็ต้องทรงคุณธรรมสี่ประการนี้ประจำใจเป็นปกตินี่เป็นพรหมเรามีความสุข,ขเป็นเทวดาม,มาก พราะผมจัดว่ามีกายวีเวกอยู่ด้วยอำนาจธรรมปีติทรงฌานตลอดเวลาก็ดีสามองค์สมเด็จพระมาหากุณาได้ทรงแต้นำให้เราเรื่องความยึดมั่นถือมั่นในขันห้าหเห็นว่าเราบรรู้อัตภาพร่างกายคือขันห้ามีรูปเวทนาชั้นญญาสังขานวิญญาณเป็นตน้นมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเรา เพราะว่าร่างกายนี้เป็น,นเพียงธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ <c oughs> เข้ามาประชุมกันเป็นเรื่างไม่อากาศส,าส,าสักธาตุจุบไว้แทนช่องว่างมีช่องว่างที่ไหนมีอากาศแทรกอยู่ที่นั่นให้เต็มแล้วก็มีวิญญาณในธาตุคือประสาทสร้างความรู้สึกในการกระทบกระทั่งโอ้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าสิ่งลนหบรายการน,นี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันเป็นเรือนร่างที่อาศัยโชคคราวเท่านั้นมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น,ตนแล้วก็มีความเสื่อมไปในทามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดเราห้ามตามไม่ได้ท่านบอกองสมเด็จพระจอมไตรยทรตรัดว่าเธอท่านหลายจงละเสียจงวางเสียจะโมเมาในคันห้าถ้าเราโมเมาติดคิดว่าการเกิดมีคันห้าเป็นของดีเราก็จะไม่หมดทุกข์ ถ้าว่าเราเครื่องขันห้าเส้นได้แล้วเราก็จะมีความสุขเคือพ้คนจากวตาสงสารไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์เดรัจฉชานบ้างเป็นสุรกายบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นสัตว์นรกบ้างวนกันไปวนกันมาอย่างนี้หาความสุขทแท้จริงไม่ได้มีพระมหารกรุณาธิคุณขององค์สมเด็จไปจอนไตรปรมศรรสาสนามีมากอย่างนี้ ฉะนั้นพระบุราอาจารีอสอนให้เรานึกถึงความดีของพระพุทธเจา้าอันนี้ความดีของพระพุทธเจ้ามีอย่างนี้แล้วเรารู้แล้วเราควรจะทํำยังไง <c oughs> นี่เป็นแนวปฏิบัติที่สองเป็นแนวปฏิบัติที่หนึ่งภาวนาว่าพุทโถทก็มีค่าสูงีนแนวที่สองนี่ก็พิจารณาอยู่ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า กล่าวว่าชาติที่ทุกข์าความเกิดเป็นทุกข์เราก็มานั่งพิจารณาดูว่าความทุกข์มีจริงตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวไหมเมื่อพิจารณาแล้วเราก็เห็นว่าไอ้ความเกิดที่มาเต็มไ่ดไว้ความทุกข์จริงๆมันมีความหนาวความร้อนความหิวความกระหายความป่วยไข้ไม่สบายมีอารมณ์ไม่ปกติมีอาการขัดข้องอยู่เสมอมีความสุขสงคันห้า ก็ช้เาเปทุกขา์าทั้งความบอกว่าความแก่ก็เป็นทุกมาเลอกถึงความแก่มาเทียบกับสมัยที่เราเป็นหนุ่มเป็นสาวพอแก่ไวล้หู้ก็ฝาดตาก็ฟังผมก็งอกฟันก็หักกำลังร่างกายก็ไม่ดีสติสัมปชัญญะก็ไม่ค่อยส่ทรงตัวมีความว่อนเงียบทุกสิ่งทุกอย่างที่มีการคล้องตัวเลยก่อนพอมาในตอนแก่ทำไม่ไว จะต้องอาศัยบุคคลอื่นเขาช่วยไอตัวที่ต้องอาศัยบุคคลอื่นเขาช่วยเนี่ยมันเป็นความทุกข์มากเพราะถ้าเขาไม่ช่วยเราก็เราก็นั่งเป็นทุกข์เวลาที่เขาช่วยเราก็เต็มใจช่วยก็ดีแต่เขาไม่เต็มใจช่วยก็ดีก็สร้างความอตัดใจเป็นอันว่าความแก่เขา้ามาถึงเรานี่มันเป็นทุกข์จริงไหมนั่งพิจนารณาดูต่อไปองสมเด็จพระบรมครูกล่าวว่ามรณะเป็นปทุกขขังความตายเป็นทุกข์ ในความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ความทัดท่าดจ้าของและของทอบใจเป็นทุกข์นี่เราก็มัน่นั่เลยเป็นความทิ่ไว่สิ่งที่เรารักพระพุทธเจ้ากล่าวว่าปิยโตชายเตโซโกปิยโตชายเตพอย่างความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรักภัยอันตรายท้งหลายที่จะมีขึ้นกับเราก็เกิดจากความรัก ตอนนี้พ่ออะไรเพราะว่าถ้าเราไม่รักเราก็ไม่เสียใจในเมื่อเสียงทั้งหลายเหล่านั้นต้องพัดกลาจากไปเรื่มมีอันตรายดูตัวอย่างบ้านฉับไม่ไฟก็ไหม้น้ำก็ท่วมลงก็พัดพังยี่ร้อยหลังกี่พันหลังเราไม่เคยตกใจตอนนี้พ่ออะไรเพราะบ้านบ้านทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่ทรัพย์สินของเราเราไม่รัก แต่บ้านของเขาเป็นตึกใหญ่ๆพังเราไม่มีความรู้สึกถ้าบ้านของเราเป็นจะเป็นบ้านกระท่อมเล็กๆน้อยๆถ้าถูไฟไหมถูลมพัดพังเราสะเทือนใจมีความทุกข์นี่มันทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะเรารักบ้านหลังนั้นอนนี้มาสภาพของร่างกายชาวบ้านเขาตายให้เราดูวันหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่ความสะเทือนใจไม่มีในเรา เพราะเราถือว่านั่นมันไม่ใช่านของไม่ใช่ร่างกายของเราแต่ว่าความตายจะเข้ามาถึงเราเข้ามั่งเป็นยังไงดิ้นรนไม่อยากจะตายท,ทั้งทั้งนี้รู้อยู่แล้วว่าความตายนี่มันหนีไม่ได้ไม่มีใครสามารถจะหนีความตายได้เมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมันก็ต้องมีความตายเป็นในที่สุดเรารู้เรารู้แต่เพียงว่าคนอื่นเขาจะตายแต่เราไม่เคยนึกว่าเราจะตาย แหตุาการอย่างนี้ไม่เกิดขึ้นมาจากอย่างเรามีความทุกอย่างนี้เพะอะไรเพราะเราเข้าไปยึดมัน่นถือมั่นม่เกินไป <c oughs> คิดว่าแต่ภาพร่างกายนี้มันจะทรงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยมันจะต้องไม่แก่และมันจะต้องไม่ตายแต่สิ่งไยเหล่านี้มันเป็นธรรมดามันก็ต้องแก่มันก็ต้องตายเป็นอันว่าเราพิจารณาตามกระแสพระสัธรรมเทศนาของคอง์สมเด็จพระจอมใจ เรืวความเกิดมีจริงความเสื่อมมีจริงความตายมีจริงความเกิดเป็นทุกจริงความพัดพลาดจากของรักของชอบใจเป็นทุกจริงและสิ่งที่จะคลายความทุกข์มีไหมเราก็เข้าไปยึดถือเอ,อสาสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาเป็นหลักว่าท่านเป็นกษัตริย์สุคุมารชาติมีทรัพย์สมบัติมากมาย มีความสุขความสบายท่านในฐานะที่เป็นมนุษย์จะปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น <c oughs> ซึ่งเป็นมีไส้ที่มนุษย์จะพึงหาได้ท่านต้องหาได้ด้วยความสะดวกสบายแต่ว่าทําไมองค์สมเด็จพระจอมไตรยบริมสรารเป็นดาจึงไม่อยู่กับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นปลีกตออกสู่ป่าแสวงหาีเิเนสเรมก็เพราะว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันไม่ได้ปกครองแก่พระองค์ คนก่อนๆเก็เปกครองมากี่มาแล้วไม่รู้ไม,รไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกี่หมืน่นกี่แสนชัวน่วคนเด็กคนที่ปกครองทังของทั้งหลายเรานั้นเขาก็ไม่ทรงตัวอยู่เขาก็ตายตายไปแล้วคนอื่นก็บกครองต่อคนที่ปกครองต่อมาก็ตายอีกเป็นอันว่าซึ่งชื่อว่าทรัพย์สิ่นั้งไหลไม่ใช่เสนะ่หไม่ใช่ดี่พึ่งทีแท้จริง พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก,ก็มาพิจารณาพระอัตภาพร่างกายเพื่อได้เทวทูตสี่คือทีท่พระองค์เห็นเด็กเกิดใหม่ๆ่เห็นคนแก่เห็นคนตายรู้สึกว่าเกิดความสลดใจเด็กเกิดใหม่ตัวเล็กแต่ไม่ช้าก็โตขึ้นแล้วก็แก่แล้วก็ตาย ยึงคิดว่าสิ่งที่พ้นความตายอาจจะมีบัลลังองค์สมเด็จวชิณีสีเห็นสมณะคือพระที่เทวดาวแสดงให้ปรากฏแต่ความจริงเด็กจะ่เพงแก่คนตายนั่นก็เหมือนกันเป็นเรื่องเทวดาวแสดงให้ปรากฏเมื่อเรอ์มีความสลดต่อการเกิดแล้วมันก็มีแก่แล้วก็มีตายอย่างนี้จะมีประโยชน์อะไรต่อไปเห็นสมณะเข้าถามในชนะในชนะเขาบอกว่านี่พระเป็นผู้พ้นจากกิเลสพ้นจากความทุกข์ องค์สมเด็จพระผู้มีพระบากเจ้าแสวงหาความสุขโดยการคิดว่าหน,นีออกจากราชสมบัติหนีจากมวลชนไปเจริญพระสูไปเจริญสมณธรรมในป่าสิ้นเวลาหกปีดวยการค้นควา้าแต่ยังไม่พบต่อมาองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าตัดสินมะไทยในระหว่างกลางเดือนหกนั่งอยู่ที่โคนโพ มียาคาเป็นพื้นรองนั่งขัดสมาธิตั้งจิตไปว่าชีวิตก็เราจะตายไป,ป็นพอดีเลือดเลือดเนื้อของเราจะเดแห้งก็าตามทีถ้ายังไม่สําเร็จก็สมาสัมโพธิยานเพียงใดเราจะไม่รกจากทีน่นี้นี่แล้วก็มาพิจารณาถึงปฏิปทาขขงองค์สมเด็จปจินนสีว่ามีที่บาทสีรบบทวนแลในวันนั้นเองโรคก็ทรงจริตเป็นสมาธิโรคลงกำลังใจ การสมาบัติใดๆที่เคยได้มาแล้วก็ปรากฏหมดในยามต้นองสมเด็จพระบรมสุคตได้อุพเพนิวาสานุสติยานคือเดรัชชาิได้ในยามที่สองได้จุตูปปาติยานหรือว่าทิพย์เจรุญยานสามารถรู้การเกิดและการตายของสัตว์ก็พิจารณาด้วยการเกิดการตาย้้ยตัวเองตายมาแล้วกี่าติเกิดมา,ากี่าติก็ทรามหมด เป็นกำลังใจองค์สมเด็จพระสุโขต,ตัดขันห้าเพื่อไม่ประวิงอยู่ในร่างกายที่ร่างกายไม่มีประโยชน์เราจะแสวงหาความดีต่อไปอยาทีสามองค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสันดาจึงได้เข้าถึงอริยสัจสีปัญญาเกิดขึ้นเห็นว่าอาการของคนมันมีปัจจัยอยู่สี่ขึ้นหนึ่งทุกทุกอาก,การต่างๆตามท,ที่กล่าวมาแล้ว ก็ตามแบบเวลานี้เวลาพโดมันน้อยถ้าอะไรหนอเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ก็ค้นได้ว่าเพราะความอยากเป็นสำคัญอยากเกิดอยากมีสามีอยากมีปัญญาอยากมีทรัพย์สินอยากมีลูกอยากมีหลานอยากเกิดต่อไปตัวอยากนี้เป็นปัจจัยให้เป็นความทุกข์ก็หาทางตัดทุกข์ต่อไปว่าทุกข์จะสิน้นไปได้ก็เพราะหนึ่งอธิสีลสิกขา เรามีศีลบริสุทธิ์สมาธิจิตสิกขามีสมาธิจิตตังมันธรามาที่ปัญญสีสามาธิปัญญาสิกขามีปัญญาเฉลชยฉลาดมีกำลังเตือเมียมนาปตัดฉันทากับลาฆาณาตาภาพร่างกายเทศินไปคิดว่าขึ้นชีว่างกายที่ประกอบไปขันห้าอย่างนี้เราจะไม่มีมันเองสิ่งที่เราต้องการก็คือความบุดค้นจากวัฏตะสงสาร ก็ได้แก่การไม่พอใจในความเป็นมนุษย์เป็นทวดาหรือกลมโดยนิยมแล้วต้องการผลิพานเป็นทีไปนีอองสมเร็จไปจอมไตรยกำหนดจิตอย่างนี้ในเมื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทเจริญพุทธานุสติกรมมันไ่ก็ควรจะเจริญทั้งสองแบบเพื่ออันดับต้นภาวนาว่าพุทโธคู่กับลมให้ใจเข้าออก พอจิตสบายก็พิจจรณาตามกระแสพระสัทธรรมทศนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรที่เทศไว้ตามที่กล่าวมาแล้วโดยย่ออย่างนี้ภายในมิชาจิตก็บมรดาแท่นพุทธบริษัทก็จะเข้าถึงจุดหมายปลายทางคือความเป็นประโสดาสกิทาคานาคาลาลาหันอรบันดาแท่นพุทธบริษัททุกท่านการเวลาที่จะแนะนําบรรดาแท่นพุทธบริษัทในด้านพุทธานุสติกามทาน เวลาก็หมดแล้วต่อทีนี้ไปขบรรดาทต่พตุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรนจิตให้ใหม่กำหนดรูดล้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา